ไอ้ปะทูสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
กี่ขวบคะลูก
สิบขวบค่ะ
มากับใคร
มากับป้า ยายก็ลุงแล้วก็น้องค่ะ
แล้วก็พ่อกับแม่ไปไหน
พ่อทำงานแม่ทำงานค่ะ
อ๋อ อยู่แถวนี้เหรอลูกอยู่ที่
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ้าว อยู่กรุงเทพบ่ แล้วนั่งอะไรมาลูก นั่งรถมา
ค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะลูก
มาตอนเจ็ดโมงค่ะ
มาถึงนี่เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอเลยเสียงแห้ง หรือว่าเมื่อคืนนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนมา
ไม่ ไม่ได้ไปเล่นที่ไหนค่ะ
เหรอ นี่อย่าลืมอย่าบอกนะว่าเป็นลูกสาวของเอ่อป๊อปปี้หรือว่าพี่นางสิริพร โอ้ยตายแล้วเด็กแค่นี้เสียงแหบมีเสน่ห์มากเลยเนาะ เสียงมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเหรอลูกหรือว่ามันเพิ่งเป็นเมื่อวานนี้
เป็นตั้งนานแล้วค่ะ
เหรอ เสียงแห้งๆแหบๆอย่างเงี้ยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
มีคนบอกไหมว่าหนูร้องเพลงเก่ง
มีเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ เห็นไหม เบาได้เบานะปะทู น้องมีคนบอกเยอะแยะเลยเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
และหนูภูมิใจไหม
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ความฝันของหนูอยากเป็นอะไรคะโตขึ้น
อยากเป็นนักร้องค่ะ
ถ้าพี่ถ้าแม่ฮายให้หนูเป็นหนูเป็นไหม
เป็นค่ะ
ถ้าหนูเป็นนักร้องแล้วหนูจะดูแลใครบ้างคะ
ดูแลครอบครัวค่ะ
อือหือ น่ารักจังเลยเด็กสิบขวบ อนาคตของเด็กคนนี้ เราจะเตรียมดูแล้วเราก็จะรอเป็นกำลังใจแล้วก็ผลักดันช่วยกันผลักดัน นี่อนาคตของศิลปินคนต่อไปเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากลูกเก่งมากดีดีแล้วก็ดีดีลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญคุณพงษ์เลยค่ะ
น้องปลาทูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือพรสวรรค์มาเต็มมากๆนะครับ ก็จะฝากให้น้องแค่ว่า อย่าลืมเติมพรแสวงเข้าไปเรื่อยๆ ในกระดาษนี้พี่ไม่มีอะไรที่เขียนเลย พี่ลืมฟังจนจบ พี่เขียนไว้แค่ประโยคเดียว เกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณพงษ์ค่ะ คุณพันธ์เชิญค่ะ
สวัสดีครับ น้องปลาทูครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
มาจากสุรินทร์ค่ะ
อ๋อ เว้าอีสานได้บ่ครับ
เออปะทูเมื่อกี้มาจากกรุงเทพ ไปแวะที่สุรินทร์ก่อนเหรอลูกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนสุรินทร์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เป็นคนเป็นคนสุรินทร์เว้าอีสานได้บ่ครับ
เว้าได้ค่ะ
อ่า เป็นหยังคือมาประกวดเวทีนี้ครับ
อยากมาค่ะ
อ๋อ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคำตอบ เอ่อ <laughs> อายุสิบขวบกับการแสดงที่โชว์ออกมามื้อนี้ เอ่อ ส่วนตัวมองว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เล็กๆที่ยืนบนเวทีแล้วก็มีแสงสว่างจ้าส่องเข้ามาหาหลา มื้อหน้าหลาสิเป็นศิลปินอย่างยิ่งใหญ่ครับ เป็นกำลังใจให้เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคณะกรรมการค่ะ ขอบคุณน้องปลาทูขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องปลาทูค่ะ